เปลี่ยนเลน
แอนเปลี่ยนเป็นเลนซ้ายนี่ครับ
จะเป็น เลนซ้ายแบบนี้ทุกคน
เปลี่ยนจากขวาไปซ้ายนี่กำลังเป้ลี่ยน
โอ เอา
กำลังจะเข้าลัด
ไกลแล้วไกลแล้ว
ประเทศไทยแล้วอ่าเปลี่ยนเลนแล้ว
เปลี่ยนเลนแล้ว
เปลี่ยนเลนงามบอสสะพานกูละ
งาม มากงาม
เอาละครับอีกนี้อีกจุดหนึ่งนะครับอีกจุดหนึ่งสุขที่สุดนครพนมนะครับก็อยู่บริเวณใต้สะพานครับเฮาข้ามมาจากสะพานมิตรภาพไทยลาวนะฮะเรียบร้อยแล้วเสร็จแล้วก็พาน้องเอ่อสักมัวนะครับมาเล่นมองนี้ครับจุดนี้เป็นจุดเช็คอินนะครับสุดที่สุดของจังหวัดนครพนม ใช้มอไซค์ดึงกระช่างปลาขึ้นมา
อืม
ทีนี้เครื่องจักรเขาใช้จักรเลยจักรรถจักรเลย
อืมจากรถจักรแท้ๆเลยต้องสละรถจักรอะคันหนึ่งอะทุกคน
เออ รถจักรคันหนึ่งเลยฮอนด้าโนวา
อืมต้องสละ เป็นการมาเบิ่งการซักผ้าครั้งแรกไม่เคยซักทุกคน
เออเดี๋ยวเบิ่งเบิ่งเบิ่ง นี่แบบซักแบบ
เออ
มันเป็นแบบ คนที่บ่มีเวลาบ่มีเครื่องซักผ้าเป็นของเจ้าของบ่มี
เออ มาซักอยู่ห้างวันนี้ทุกคนสะดวกสบายดีเนาะ
อีหยังมาซักอยู่ร้านนะครับเดี๋ยวเอา
ย่างเนย
สนุกสนุกครับมื้อนี้
โอ้
พาสาวขมวนมา
สบายดี
กินนะฮะวันนี้มากิน
มากินเนื้อ
เนื้อย่างนะเนื้อย่าง
แม่ ออกจากป่าแล้ว <laughs> ออกจากป่าแล้วมากินอาหารนะ
ป่าแล้วนะ
อืม แพ้ ทุกคนแล้วเราก็ออกมาจากด่านไปที่เรียบร้อยเนาะทุกคนกะ คิดว่าสิยากคิดว่าสิท่าโดน กะแป๊บเดียวนะทุกคน
ตอน ตอนอ้อนะง่าย
ตอนออกง่ายแต่ตอนเข้ายาก
มาเข้าอันเนี้ย
แม่
เบิ่งหันเบิ่งนี่อยู่
โอ้อันนี้เป็นร้านขาย ของฝากจากลาวนี่ส่งเสริมสินค้าลาวทุกทุกภาคเลยเนาะ ก็มีคนขายอยู่นี่
มี
เออเห็นแบบนี้ก็ปิดแล้ว ก็ยังมีคนขายอยู่คน แล้วต่อไปจะเป็นแบบไหนแบบนี้เป็นครัวเลยบ่
ขึ้นสะพาน
เป็นครัวเลย ป้าทุกคนเดี๋ยวไปเบิ่งอ่า สะพานข้ามแม่น้ำโขงทุกคนเนาะเป็นแห่งอ่าหัวข้าม
งามงามขวดนี้
แห่งที่สามทุกคนงามนะตัวนี้ทุกคน
ขวดนี้งาม
งามหลาย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งกัน
เดี๋ยวไปเบิ่งกันทุกคนเขาก็ไม่เคยเห็นป้าครั้งแรกตื่นเต้นได้ข้ามขัวแต่เหืออะไรขี่แต่เหือ
เออเดี๋ยวสิลองเดี๋ยวสิลองได้ข้ามเบิ่งเป็นครัวมิตรภาพที่งามที่สุด
<laughs> สุนี้ได้ข้ามขัววันนี้ แม่
หนึ่งสองสามสี่ครัวนี้สะพานอันนี้งามที่สุดเดี๋ยวจะงามจังใดนั้นไปเบิ่งกันรับรองฮ้อนแน่นอน
แม่
<laughs> ไปได้
เอาแล้วนะจะข้ามแล้วนะว้าวผมเคยเห็นทุกคน
เดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนเลนก่อน
เปลี่ยนเลน
แอนเปลี่ยนเป็นเลนซ้ายนี่ครับ
จะเป็น เลนซ้ายแบบนี้ทุกคน
เปลี่ยนจากขวาไปซ้ายนี่กำลังเป้ลี่ยน
โอ เอา
กำลังจะเข้าลัด
ไกลแล้วไกลแล้ว
ประเทศไทยแล้วอ่าเปลี่ยนเลนแล้ว
เปลี่ยนเลนแล้ว
งามบ่สะพานคุณอ่ะ
งาม มากงามค่ะ ว้า คันมาตอนแดดอ่อนๆนี่น่าจะงามเลยทุกคนมันอาจจะย้อนแสงในนั้นหนึ่ง ว้าว งามงาม อย่าหลบข้ามเล่นนั่นแหละ <laughs> น้ำคลองน้ำคลอง บายบายขมวน เจอกันไทยแลนด์
เรื่องบรรยากาศกลางแม่น้ำโขง
โอ
ตอนนี้เราอยู่ที่กลางแม่น้ำโขง
้ ว้าว
เขาจะไปทางพุ้นเราจะต้องเข้าไปทางนครพนม
อืมอันนี้
ก่อนเขาจะเข้าไปเดี๋ยวไปเบื้องเมืองนี้บ่เพราะตรงนี้มันตรงแรงๆเนาะเขาจะต้องวนมานี้
แม่
ออกผีวนเข้ามานี่แล้วก็แล่นเข้าไปด้านในก็ได้ อันนี้เป็นสวนสาธารณะ
สวนสาธารณะ
เออ
อ๋อ
โอเค การไทย Welcome to
โอ้สัง
Thailand
Welcome to Thailand ป่าอ่ะเดี๋ยวเราไปเอกสารกันทุกคนเดี๋ยวเจอกันพังทุน เออทางที่ก็งามแล้วด่านไทยกัน
นะ
งามทุกคนด่านไทยกันงามงาม ว้าว ออกมาจากด่านไทยแล้ว ในชุดเท่ากามาฮอดด่านไทยทุกคน เป็นการข้ามมาขัวมิตรภาพแห่งที่สามเนาะที่อ่าเขตคำม่วนทุกคน แล้วเราก็มาเยือนถึงประเทศไทยเลย สาวนครพนมยินดีต้อนรับ งาม
งามสุดเลยเนี่ย
งามสุดเลย
มีคล้าย เป็นใบ
เป็นใบอย่างที่อย่างเนาะงามอยู่นะเป็นงอนเป็นอย่างเป็นใบ
ยากนะปิดไว้อ่ะ ลูกนกลูกนกลูกนก
ลูกน้องที่ไหน
ลูกนกเนี่ยลูกใบเนี่ย
เออเออ
ลูกนกสองตัวซ้อนกัน
อืมแม่น เป็นห้างนกได้ดีเลยล่ะ
เดี๋ยวมาเบิ้งแลนด์มาร์กอีกมองหนึ่งของนครพนมแลนด์มาร์ค
แลนด์มาร์คของนครพนมอ่าเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันเนาะว่าแลนด์มาร์คของนครพนมคืออีหยัง
แลนด์มาร์คนครพนม
อีกแห่งหนึ่งเนาะ โอ้ หัวขาบ แห่งที่สาม งามหลายทุกคน งามสุดเลย
นี่มานครก็ต้องได้มาถ่ายตรงนี
อ๋อ
้ ที่สุดนครพนม
สุขที่สุดนครพนมอ๋อ
อ่า
ต้องมาถ่ายอยู่บ่อนนี้บ่อนนี้
อันนี้ยังเดี๋ยวไปเรียนไป
โอเคเดี๋ยวลงกัน
ระวังโง่เด้ออยู่นี่ก็มีโง่เหมือนกันได้
มันกัดบ่
<laughs>
งัวยังกัดเนาะ <laughs> สั่งว่าอะไรงัวกัดเหรอทุกคน โอ้งัว งัวมันยังเป็นตัวน้อยอยู่ทั้งที่มันเป็นงัวพันธุ์ใหญ่ โยกเยกจ้ะ มีงัวพร้อมเนาะโอ้ สวนสาธารณะทุกคน อันนี้เป็นบ่อนไทยหัวเก๋ๆพุ่นน่ะ ป้าดีเถอะ งามแท้
ขึ้นก็มานั่งเล่นอยู่นี่ก็ได้นี่
สุขที่สุดนครพนม นี่ สวยที่สุดสะพานมิตรภาพสามนครพนมคำม่วนทุกคนผู้ดังงามหลายเลย อู้งามแท้
ใส่มานี่
ถ่ายรูปซะบ้างนะแชะแชะ
เออเข้าไป เอาละครับอีกนี้อีกจุดหนึ่งนะครับอีกจุดหนึ่งสุขที่สุดนครพนมนะครับก็อยู่บริเวณใต้สะพานครับเฮาข้ามมาจากสะพานมิตรภาพไทยลาวนะฮะเรียบร้อยแล้วเสร็จแล้วก็พาน้องเอ่อสักมัวนะครับมาเล่นมองนี้ครับจุดนี้เป็นจุดเช็คอินนะครับสุดที่สุดของจังหวัดนครพนมมองเห็นรถสิบล้อด้านหลัง รถพ่วงมาจากเข้ากับมาจากทางพุ้นหล่ะเมื่อกี้กะ ข้ามมาแล้วนะฮะ
ฮอตแล้ว
ฮอดแล้วนครพนมฮอดแล้วนครพนม ไป จังไดได้มากอะต้องได้มาเซลฟี่ตรงนี้นะฮะ
นี่มีเพลงลูก
อันนี้เป็นจุดแรกเป็นจุดแรก นี่นี่มายืนมองนี้เอาพุนปีก่อนบ่อันนี้กลางปีบ่
หางปีกกันได้ไหม
กลางปี
หางปีกกันได้จะบาดจะใด
แต่แต่มีร้านอาหารมองนี้นะ มีร้านอาหาร Family Camping อ๋อเป็นแคมปิ้งบ่ โอ้ฮ้อนปานนี่ ใส่ไปกลางไปกลางปีด้วยฟังพุ้น
อ๋อ
ฟังพุ้นมันต้องย้อนแสง กลางปีต้องย้อนแสงตอนพระอาทิตย์กำลังรับขอบฟ้า ขึ้นไปยืนเทิงเลย <coughs> ติดปีก
ติดปีก
ติดปีกเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยว
โคตรเท่เลยอ่ะ
โอ้คือเลยคือเลย
โคตรเท่เลยทุกคน
เอาเท่ๆเลยนะ
ต้องเท่
หนึ่งสองติดปีกมันก็จะย้อนแสงก็สิงาม เออ เมียนบุฮือหรือว่าพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ขึ้นสีงามกว่านะ
แม่น
เออ
แต่ยังใส่ก็งาม
ติดปีกก็ซื้อปะมามองนี้ อีกจุดหนึ่งนะฮะ
หมวกกันน็อกกระทิมเลยตอนนี้ <laughs> ทิมเลยหมวกกันน็อก
ทิมเลย เอานครพนมนะครับก็เป็น สถานที่นะฮะใครเดินทางมาที่นครพนมจุดนี้ก็เป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญที่ต้องมาเช็คอินนะครับใต้สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สามนะครับขัวมิตรภาพนี้ถือได้ว่างดงามมากเลยนะครับมีโคมไฟก็งาม
แม่งงามทุกอย่างเลยทุกคน
งามงามงามหมดเลย งามหมดเลย เอา
บรรยากาศดีนะ กันอ่า แรงๆจะหน่อยให้งามทุกคนคุณนะ ในสุดทางกลับมาฮอตแล้วนครพนม ก็มาแต่อ่า เซโปนทุกคนเนาะ มาแต่เมืองนองมาแต่เซโปนมาจากสวรรณเขตเนาะ ก็ม่วนดีทุกคนแล้วเราก็ ขับรถมาเพราะว่ายังมีภารกิจอีกที่สำคัญเนาะที่เราได้มาอ่านครพนมเนาะทุกคนมีภารกิจอยู่ที่ ฝั่งไทยทุกคนเนาะเดี๋ยวเป็นภารกิจอย่างค่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะกะอันนี้ทุกคน อ๋ออันนี้เป็นสลิงมั้นี่
แล้วนี่
เป็นสลิงดึงปลากระซัง
เขาดึงเขาดึงปลากระสังขึ้นมา
โอ้ทางลุ่มเป็นบ่อนเลี้ยงปลากระซังทุกคน
อ่าดึงขึ้นมาขายหนีลายเลยหนึ่งสองสามนี่แม่น
น่าจะเป็นปลานิลเนาะ อ๋ออันนี้จะเป็นบ่อนดึงเป็นเชือกดึง
เขาก็ใช้รถรถจักรกันแล้วรถมอเตอร์ไซค์แล้วขี่ขึ้นไป
อืม
รถมอเตอร์ไซค์ที่ขี่ขึ้นนี่แหละจับยกขึ้นไปเลย
ป้าสาเหตุใดเก่งแท้ <laughs> ทางลุ่มเป็นปลากระซังเนาะเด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 รถจักรนี่
ข้างใต้เป็นปลากระสัง พวกปลานิ่น รถจักร
เอารถจักร ป้ารถจักรอันนั้นให้เป็นเครื่องจักรอ่าดึงปลากระซังขึ้น เบสตัวนี้คืองามแต่ว่า
แกจะมีอ้วนเด้อ
ตุยเนาะ
เนี่ยตุย
คนที่หล่อขนาดนี้เป็นของคุณนะครับ
เนี่ยเดี๋ยวรถรถจักรคันนี้
<laughs> อ๋อรถจักรคันนี้วะ โอ้ทีนี้ก็จะเลี้ยงปลากระซังจนหมดเลยเนาะ
อาจจะไม่ได้เบิก มีกระสั่งขาย
เลี้ยงปลาแบบกระซัง
เลี้ยงขายเลี้ยงปลาไม่น้ำโขงขายเลยอ่ะ
อ่าอยู่แคมของ อืม ที่ก็จะเอาไปขายอยู่ฝั่งลาวกับปลากระซังอันนี้แหละ
ปลากระสั่ง
มื้อนี้ก็บ่มีอย่างไรทุกคนนี่ ขับรถเลาะแคมของฝั่งอ่า
เลาะไปเรื่อยๆมันจะไปสุดใส่
ฝั่งไทยเนาะ อ๋อขับรถลงนี้เออนึกว่าสิขับลงนี่จะดอกจนตื้น
ฮะ
อ๋อ ว้าว
อยู่ทางจักรยาน
คักแท้ ทางรถทีบทางจักรยาน
จักรยานเลาะเล่มน้ำโขง
แค่นี้ก็จะเป็นดอกไม้พอมีดอกเจียพอเลย
เออ
งามมันมีดอกเจียพอ
จักรจันทร์นั่นเอง
จักรจันทร์ห้องพร้อม อืม คักแท้ รู้สึกว่าทางฝั่งลาวอ่ะเนาะ มันมีผู้ผาทุกคนหาผู้ผาเห็น เพราะว่าหมอกมัน หลายแห้งอ่ะมันน่าจะเป็น พี เอ็ม สองจุดห้าที่บอกฝุ่นหลายทุกคน แต่ว่าคันฝนตกทุกคนก็ต้องเลี่ยงเลี่ยงหลีกเลี่ยงฝนนะทุกคนเนาะเพราะว่าขี้ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้ามันอยู่ในอากาศทุกคนยันฝนตกแล้ว มันตกใส่อ่าต้นโตเลยเดี๋ยวจะเป็นหวัดนะทุกคนนี่ มืดมัวแห้ง
เอ๊ะมันจะใส่มอเตอร์ไซค์ขี่ขึ้นไปเบิ่ง
เด้ เออเนี่ยเนี่ย อ๋อ
ดี ใช้มอเตอร์ไซค์ดึงกระช่างปลาขึ้นมา อยู่นี่เครื่องจักรเขาใช้จักรเลยจักรรถจักรเลย
อืม แม่จากรถจักรแท้ๆเลยต้องสละรถจักรอ่ะคันหนึ่งอ่ะทุกคน
เออ รถจักรคันหนึ่งเลยฮอนด้าโนวา
อืมต้องสละรถ ต้องสละรถจักรคันหนึ่งเลย
อืม ข้างใต้ก็เป็นกระสังอยู่
อืมมีกระสังป่า
แต่มันหอนเดี๋ยวเข้ามาเบิ่ง
อืมเดี๋ยว อันนั้นก่อน ป่าอ่อนก่อนจะมาเบิ่งใหม่ทุกคน ทางนี้จะเป็นวัด แต่ก็มันจะย้อนแสงทุกคนเลย อันนี้ตรงยัง
อันนี้
<laughs> ตื่นนวดตัวซ้าง ที่แท้ใบไม้
นี่รีสอร์ท
รีสอร์ท
รีสอร์ท
รีสอร์ท นครพนมงามได้เหรอ
ไปได้ปะ
เขาเขตก่อสร้างนะตอนนี้
ไปได้ปะ ไปได้ไหมครับ
ปิดแล้ว
รอแป๊บนึงพี่อ๋อ
อ๋อ ทางตัน
มากันไปไหนถึงไหนเนาะวันนี้
ออกมา
สบายดี
ไปนครพนม
ฮะ
<laughs> กำลังจะเข้านคร
อ๋อ
นครพนมครับ
ครับ
โอ้กำลังสร้างนะฮะไปเที่ยวครับเพิ่งจะกลับมาจากประเทศลาว
เลยเลย
อ๋อเหรอ มาไม่กี่วันอ่ะ
โอ้ผมไปเป็นสิบวัน กลับมาขี่
<laughs> หลายวันเลย
บางทีเห็นเอาเวฟเข้านะวันนี้เอานี้เข้าใช่ไหม
มอเตอร์ไซค์เที่ยว นี่อันนี้เข้าครับอ๋อ
เออ
รู้จักเยอะ อ๋อเคยดูอยู่นะ
ผมก็ขี่เที่ยวลาวเหมือนกัน
อ๋อครับครับ
เออ อ่าทุกคนเปิดทางแล้วไป
ครับขอบคุณครับ
สบายดี โอ้กำลังเห็นรีสอร์ทเลยอ่ะ หาดทรายหาดทรายทางฝั่งอ่าฝั่งลาว
ฝั่งไทย
ฝั่งลาว
อ๋อฝั่งลาว
ฝั่งลาว
คักเนาะพลาดยังไง
อาหารโอ้ หมาไล่
ตกใจปานนั้น
<laughs> เมื่อกี้มันสิไล่อ่ะ อ๋อเมื่อกี้ตัวใหญ่แฮงทุกคนจะตื่นกำลังสิท้วงมาหาดทรายทางฝั่งอ่าลาวนะอยู่แถวใดเนาะว่าพอดีหมาไล่ทุกคน <laughs> พอได้หัวอยู่ บาย อุ้ยซักผ้าซักผ้าอ่ะทุกคน
เนาะ
<laughs> มาซักผ้าอยู่อ่ะที่อ่านครพนมประเทศไทยทุกคนวันนี้ก็จะเป็นอ่าผู้ซักมันบ่
ฮะ ผู้ซัก
โอเค
เขาเขาจะซักแล้วให้มันแห้งอยู่นี่เลยนะ
อืมอันนี้เห็นอย่างไร
อันนี้ผงซักฟอกแบบน้ำเดี๋ยวนี้เรามาอยู่นครพนมอีกครั้งหนึ่ง
อ๋อแบกน้
comeback มานะฮะจากโอ้เลยครับสุดชายแดนเวียดนามเลย
ำแม่น วันนี้มาซักเครื่องอยู่ที่นครพนมทุกคน
นครพนมครับก็น่าจะพักกันอยู่นี่คืนหนึ่งนะครับ
มาเบิ่งเนาะ แม่
กับพักกันน้องกับผมกับอยู่คนละห้องกันครับคนละสันกันนํ
เออคนละซันกันเลย
อันนี้อย่างไม่ยาปรับผ้านุ่ม
โอ
อยู่คนละชั้นกันนะครั้บเฮากับแบ่งโซนกันอยู่อยู่นะฮะ
แม่นเด้อจ้ะ
ปะเดี๋ยวจะไม่
เอาเป็นการมาเบิ่งการซักผ้าครั้งแรกไม่เคยซักทุกคน
เออเดี๋ยวเบิ่งเบิ่งเบิ่ง นี่แบบซักแบบ
เออ
มันเป็นแบบคนที่บ่มีเวลาบ่มีเครื่องซักผ้าเป็นของเจ้าของบ่มี
เออ มาซักอยู่หานบัดนี้ทุกคนสะดวกสบายดีเนาะ
อีหยังมาซักอยู่ร้านนะครับหรือเอาผ้าเข้าไปยังสีเสร็จแล้วเฮาก็
อืมไม่ใช่จังเลย
ปิดฝา
ฝาแล้ว
เอามีตัดหอยคือเก่า
แล้วต้องใช้เงินอีกสิ
ใส่เงินอีกเอามา
อ่ะเงิน
<laughs> เอาเงินมาเอาเงินเอาเงินที่แลกมา
เงินทุกคนถังเงินกันเลย อ๋อไม่จังไหนวะ
อันนี้ ทูมันนี้อ่าสแกนได้เฉพาะทูมันนี้แต่เขาผมมีทูมันนี้เขาก็แลก
คือมันนี้ อ๋อ หยอดเหรียญ
เอาเอาเหรียญซิปเป็นบ่เอ้ย
เหรียญสิบเหรียญคอยก็ได้จ้า
อ๋อเหรียญสิบเหรียญคอยก็ได้อันนี้อันนี้อันนี้จักจักเหรียญเหรียญสิบ
สิบเหรียญเจ็ดเหรียญ
เจ็ดเหรียญ
เจ็ดเจ็ดเหรียญเนาะเจ็ดสิบบาทหนึ่ง สอง สาม สี่
โอ้
ห้า หก เอาสักสิบเจ็ดกิโล
นี่ เจ็ดสิบบาท ได้จังไหนบ้าง
เอาลองเบิ่งลองเบิ่ง
ได้จังไหนบ้าง
กดสตาร์ทสีเขียวค่ะ
อ๋อสีเขียว
หนึ่งสองสามปึ๊บ
ปึ๊บ อ้าว
เอาวันนี้
โอ้ เจ้าหน้าที่ยี่สิบหกนาทีสามหกนาทีทุกคน เอาเดี๋ยว ทานเนาะ คุณอ่ะโอ้ มันมี ทุกอย่างเลยเนี่ย
อยากรอดรอเขาต้องไปตู้อบน้ำ
<laughs> อันนี้จะเป็นตู้ซักทุกคนโอ้เอ้าอันนี้ก็กำลังซักกันเลยนะ ขายเครื่องกับเจ้าแล้วตอนนี้ก็ได้
แล้วก็มาตู้อบน้ำ
อันนี้จะเป็นตู้อบทุกคน
ตู้อบนี่คืออบแห้งเลย
อบแห้งเลยเออสะดวกสบายดีทุกคนผักอีหลีแบบนี้ค่ะแบบนี้เป็นตาแบบมาซักคู่มือเลยทุกคนนี่ และแกมีบ่อนแลก แต่ก็มีบ่อนแลกเงินพอ อันนี้จะเป็นบ่อนแลกเงินนำทุกคนเนาะ แลกเงินเหรียญทุกคนบ่อนแบงค์ซะอีกโอ้สะดวกสบายนะเก็บเงินอยู่นี้เมื่อกี้ค่ะกับบูทุกคนโอ้มันต้องให้จังไหนวะพอดีเอ้ยพนักงานเพิ่นว่าให้ป้อนเงินเข้าเนาะ หักหลายทุกคน ส่วนน้ำพริกก็จะเป็นน้ำยาปรับผ้านุ่มและกา ผงซักฟอกเนาะผงซักฟอก สะดวกสบายจริงๆเดี๋ยว ถ่ายอีกสามหกนาทีทุกคนเนาะ กะมาซักเครื่องก่อนเนาะ เอาอาหารห้องพักเลยทุกคนกันต้น คนละห้องเนาะไอ้ผู้ไทยดำกับห้องอ่ะสั้นเทิงเฮากับสั้นลูกมันทุกคนเนาะตรงนี้ก็ได้ อ้าว เดี๋ยวเขาซักเครื่องแล้วเราก็จะไปหาอีหยังกินนะทุกคนเนาะยามค่ำคืนอยู่ที่นครพนมนี่ทุกคนเฮากลับมาบ่ถึงมื้อซะเนาะบ่แม่นมื้ออ่าวันเสาร์อาทิตย์ทุกคนคันมาวันเสาร์อาทิตย์กับมีขนมเพิ่นเดินกันยังใครเนาะอันนี้ มาวันอ่า ราชการประมาณนี้ทุกคน เดี๋ยวเขาซักเครื่องแล้วเขาจะไปหาอย่างกินกันนะทุกคนเนาะ
วันนี้นี่แหละมันก็ไปแบบ
โอ้ ซักอีหลี
เกี่ยวแบบบานๆ ละลายเลย มาแล้วมาแล้ว
ว้าวย่างเนยย่างเนย
สนุกครับวันนี้
โอ้
พาสาวขมวนมา
สบาย
กินนะฮะวันนี้
มากินเนื้อ
เนื้อย่าง
ออกจากป่าแล้ว
ป่าแล้วนะ
ออกจากป่าแล้วมากินอาหารนะ ตุนไขมันก่อนทุกคน
เนื้อย่างเนื้อย่าง
มาอยู่ที่ร้านอ่าย่างเนยเนาะ
ย่างเนยย่างเนย
ย่างเนยนะทุกคนเนาะอยู่ที่นครพนมเนาะเบิ่ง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 เกี่ยว ปอ
อืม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  จัดเต็ม
นี่เกี่ยวของให้เพื่อนดำเพื่อนทุกคน อันนี้จะเป็นกิมจิเดี๋ยวเรามาชิมก่อนกิมจิมันเป็นรสชาติจะไหนยังไม่เคยชิมเลยทุกคน
แซ่บไปแล้วเขาส้ม
มาเด้อเดี๋ยวมาชิมมาทุกคน อืม คำว่าแบบ
ตัดเลียนนะ
แบบเท่ากับ คืออ่า ส้ม ส้ม ยำหนังส้มส้มหนังควาย
ประมาณนั้นแต่มัน
คือส้มหนังควายอยู่ทางเราอ่ะ
เขาไว้ตัดเลียนเขาไว้ตัดเลียน
รสชาติกะพอดีแซ่บทุกคน นี่ย่างเนยสุกแล้วอ่ะเดี๋ยวมาจ้ำแจ่วนะตัวเลยดิอันนี้เป็นแจ่วซีฟู้ด แจ่วหมูกระทะวะ มามามา ย่างเนยย่างเนย อืม
อืม
แพ้
ไม่ได้กินที่ด้วย
แซ่บทุกคน มาเลยมาเลยอืมอืม อืม อืมอ่ะอ่ะ
เนาะ โอเคเดี๋ยว ปิดทริปมื้อนี้ ข้าม ปิดทริปมื้อนี้ข้ามมาจากปู้นะครับเซโปน สุดชายแดน ประเทศลาวเลยนะฮะแล้วก็มาข้ามแดนประเทศไทย กับ อี พี ต่อไปนี้ติดตามรับชมนะครับผมกับน้องป้าจะพาไปเที่ยวใส่นั้นกะ
แม่
ถ้าเบิ่งกันมื้ออื่นเด้อวันนี้ขออนุญาตกินก่อนนะฮะเดี๋ยวไหนเข้ากินเสร็จกะ
แม่ วันนี้ก็ขอตัวกินข้าวก่อนทุกคน
แยกย้ายกันไปนอนคือกันนะฮะ
แม่ เอ้า
เมยครับเมย
แม่นเมื่อยแห้งทุกคน
เมยแห้งไหม
อ้าว